ยอดคุณพ่อสวมวิกแต่งหญิงร่วมงานวันแม่ให้ลูกบุญธรรม เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานวันแม่แห่งชาติของโรงเรียนบ้านเนินกลอย ตำบลหนองทอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร พร้อมระบุข้อความว่าวันแม่ก็มาฉันก็เป็นแม่ให้แกได้ พร้อมคลิปภาพตัวเองใส่ชุดเดรสลายสก๊อตสีดำขาว และสวมวิกผมยาวนั่งอยู่บนเก้าอี้แถวหน้า โดยมีลูกสาวสวมชุดนักเรียนนั่งคุกเข่ามอบดอกมะลิก่อนโผเข้าสวมกอดกันด้วยรอยยิ้มที่ซาบซึ้ง ซึ่งมีผู้ให้ความสนใจเข้าชมโพสต์นี้เป็นจำนวนมาก และล่าสุดนะครับ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสอบถามพูดคุยกับนายปรัชญาอายุ 48 ปี หรือครูโจข้าราชการครูผู้สอนพละและสุขศึกษาของโรงเรียนบ้านเนินกอย ซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของเด็กหญิงณัฐรวดีก้อนจันทร์หรือน้องครีม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนเดียวกับผู้เป็นพ่อ โดยครูโจได้เปิดเผยนะครับว่าได้รับน้องครีมมาอุปการะเลี้ยงดูเหมือนลูกสาวแท้ๆ เมื่อทางโรงเรียนจัดกิจกรรมวันแม่ไม่อยากให้ลูกมีปมด้อยและต้องการให้ลูกมีความสุข ประกอบกับปกติตนกับลูกมักจะมีกิจกรรมสนุกสนานด้วยกันอยู่บ่อยๆ เมื่อลูกสาวถามว่าวันแม่ปีนี้จะทำอย่างไรดี จะเอาแม่ที่ไหนมาร่วมกิจกรรม ตนเลยคิดว่าจะขอร่วมงานในฐานะแม่ จึงได้หาชุดมาใส่และหาวิกผมมาสวมด้วย โดยครูโจได้กล่าวนะครับว่าตนกับลูกสาวมีความสุขมาก ส่วนตัวไม่รู้จะอายไปทำไมเพราะรักลูกและเราทำกิจกรรมสนุกสนานเฮฮากันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และที่สำคัญไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่าวันแม่แต่ละปีทำไมไม่มีแม่ไปร่วมงานเหมือนคนอื่นเขา เลยตัดสินใจร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ถึงจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นคุณพ่อบุญธรรม จะบอกลูกเสมอ นี่คือลูกลูกที่รู้สึกเหมือนลูกแท้ๆ ไม่ว่าวันไหนๆตนก็รักและทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่เพื่อดูแลลูกสาวอย่างดีที่สุด ขณะที่น้องครีมเองบอกว่าดีใจที่คุณพ่อได้แต่งตัวมาเป็นแม่ให้ตนไหว้ คุณพ่อสวยและน่ารักมาก หลังจากที่พ่อโพสต์คลิปไป คนมองว่าน่ารักแล้วก็ตลกดี ไม่รู้สึกเขินและอายอะไรเลย ปีหน้าถ้าอยากแต่งอีกได้ก็ดี วันแม่ปีนี้อยากบอกรักพ่อ ขอบคุณพ่อที่นำหนูมาเลี้ยงดู และทำให้หนูมีความสุขชีวิตนี้รู้สึกว่าไม่ขาดอะไรไปเลย โดยครูโจได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าอะไรที่ทำให้ลูกยิ้มได้ทำหมด ตนให้ความสำคัญกับน้องครีมคือลูก ไม่ใช่ลูกบุญธรรม แต่คือลูกแท้ๆ